เริ่มจากที่รู้ว่าตัวเองประสบอุบัติเหตุแล้วเดินไม่ได้นะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองแย่ที่สุดในชีวิต แต่สิ่งสำคัญที่สุดเรามามองเห็นครอบครัวเรา มันก็เลยทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าขนาดเราเป็นขนาดนี้ แล้วก็พ่อแม่ก็สูญเสียทุกอย่าง เป็นหนี้เป็นสิน คือครอบครัวทำให้เราฮึดสู้ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องอยู่ให้ได้ เราก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองโดยไม่เป็นภาระเขาอย่างเงี้ยค่ะ
Sport Inspire วันนี้เราจะพาไปย้อนชมความสำเร็จของสุดยอดนักวีลแชร์ฟันดาบสาวไทย ตำนานนักกีฬาหญิงคนแรกและคนเดียวของไทย ที่คว้าเหรียญทองพาราลิมปิก แวว สายสุนีย์ จ๊ะนะ
จุดเริ่มต้นเป็นนักกีฬาฟันดาบเนื่องจากว่าตอนนั้นเขาอยากทำทีมกีฬาวีลแชร์ฟันดาบจัดในแมตช์นี้ด้วย ก็เลยประกาศให้ คนพิการไปอบรม สุดท้ายก็เลยมองว่าเนี่ยแหละเราน่าจะเล่นกีฬาฟันดาบ จากที่เราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะมีโอกาสใช้ชีวิตแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเลือกฟันดาบเพราะว่ากีฬาเดี่ยวเนี่ยค่ะ พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ติดพาราลิมปิกที่เอเธนใจเราอะ บอกตัวเองว่าเราจะทำให้ได้ มันเหมือนแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่คาดฝันว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้ จากที่เราไม่เหลืออะไรเลย เราเป็นศูนย์เลย มันเป็นแมตช์ที่แววภาคภูมิใจที่สุด แล้วก็ได้เหรียญทองแมตช์นั้นอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายชีวิตก็เปลี่ยนจากแมตช์นั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือบอกตัวเองว่ามีเป้าหมายอะไร เราต้องทำตามเป้าหมายของตัวเอง แต่สิ่งที่เราจะทำในเป้าหมายตัวเองคือ ความขยัน อดทน มีวินัย แค่นี้เองอะค่ะ ทุกอย่างมันก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ ถ้าไม่มีกีฬาสายสุนีไม่มีทุกวันนี้ สายสุนีก็เลยรักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย